น้าหมีสวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
กางเต็นท์ก่อนยังไม่ได้ประกอบเรือ
นี่เต็นท์ใหม่เต็นท์เก่าอ่ะ
เต็นท์ที่เราไป
อ๋ออันเดิม อ๋อโอ้โหเขาประกอบกันหมดแล้วแม่เรือ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ หาดน้ำหนาวนะครับเพื่อนๆนะครับกำลัง ประกอบเรือกันอยู่นะครับก็จะลงไปนะครับน้ำสวยมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปตกหมึกนะครับแล้วก็ตกปลานะครับออกไปตรงนู้นเลย อ่ะเดี๋ยวผมประกอบเรือผมก่อน ตอนนี้ก็ลงเรือแล้วนะครับ นี่เรือเรายังไม่ได้ลงนะฮะเรือเราอยู่ข้างหลัง อันนะลงกันไปแล้วครับ อยู่กลางทะเลสองลำนะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ สวยมากเพื่อนๆ สวยๆเลยวันนี้วิวสวยมากเลยนะ ครับ น้ำใสด้วยนะน้ำกำลังขึ้นนะเพื่อนๆ นะเขาถ่ายรูปกัน เป็นไรครับน้าหมี
ยอดนะปองครับ
สวัสดีครับ
นี่ ไปครับไปครับเดี๋ยวลุยครับ
วันนี้นะเพื่อนๆผมมากับคัน Building Relax นะตัวนี้จะมาทั้งตกหมึกตกปลานะครับนี่เป็นคัน5ท่อนนะครับผม ของค่าย Building Relax นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับ มากันประมาณ เกือบ10ลำนะครับมาเกือบ10ลำนะครับ ใส่คันให้ครบก่อนนะ ประกอบเสร็จก็จะได้คันแบบนี้เลย นะครับ5ท่อน เวทอย่างเงี้ยครับเล่นหมึกนะวันนี้ ตัวนี้นะครับเป็น ตะกั่วนะครับ ของทริปรันนะครับของ ไอกะนะครับเพื่อนๆครับ ครับลักษณะตะกั่วเป็นแบบนี้นะ น้ำตรงนี้7 เมตรนะครับเพื่อนๆ มีใครได้ยังเนี่ยนะ มีใครได้ยัง
ยัง
นี่น้าทองบอกยังเช้าอยู่เลยนะครับ
ผมเคยได้กระดองตรงเนี้ย2ตัว
วันนั้นเห็นน้าทองลงคลิปโหสาวกันใหญ่วันนี้ทำไม เอาฝั่งนู้นเนอะ
ต้องหน้าเกาะขาม
อ๋อตรงหน้าเกาะขาม เฮ้ยเรียบร้อยแล้วว่ะโอ้โหอัดคลิปปุ๊บเรียบร้อยเลยอะ หินหรือเปล่า เฮ้ยใช่เปล่า หลอกตลอดเลย หลอกจนผมไม่ได้มองลอกเลยพันมั่วไปหมดเลย ผมซื้อมาแล้วในตลาดผมซื้อมาไว้ขิงผมซื้อตัวใหญ่ๆมาเลย ตัว2 โลเลยผมใส่นี้มาแล้วผมกะว่าใครไม่ได้ผมเอามาขิงเลย ตรงนู้นก็จะเป็น แสมสารนะครับตรงนั้นจะเป็นท่าเรือประตูนะครับตรงนี้เราออกมากลางทะเลนะครับ สุขใดเท่ากินข้าวกลางทะเลวะ
ทำไมสมอยาวจังล่ะ
มัด
หมอนะปองอ่ะ โคตรยาวอ่ะ
ยาวมากเลยครับ
ถ้าไม่อิ่มบอก
โอ้โห
แล้วสอนเล่นซะแบบ เต็มเลย
แต่น้าสอนทำอร่อยมากเลย
ได้
น้ำโคตรแรงเลยเนาะนะเนาะ แป๊บแป๊บแบบปล่อยเนี่ยแป๊บแป๊บลอยเข้าเกาะเข้าเกาะเลยอ่ะ
น้ำล่างแรงเหรอนะ แรงแรง
ข้างล่างแรงมากอ่ะ
แล้วสองห้ามตามอีก ไม่ใช่ครับ
กระดองหรือเปล่า
สู้น่ะ
ชัวร์
ชัวร์
คันโค้งขนาดนั้นเรียบร้อยเลย
กินครับ
ตัวเบอเริ่ม
ซื้อคันใหม่แล้วเหรอนะ คันที่ใช้ครั้งที่แล้วนั่นแหละที่เป็นสำรองอ่ะ
ขึ้นไหมนะ
เอาหลุดละ
หลุดละ โอ้โห อะไรปะเนี่ย
สาหร่าย
น้ำหมียังไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
โอ้ น้าทองนี่ไม่เคยพลาดเลยอ่ะ
แล้วลองได้5ตัวได้ตัว
ผมซื้อมาจากตลาดแล้วผมไม่กลัวหรอกของน้าทองตัวดำอ่ะของปลอม ของผมซื้อจากตลาดมาแล้วขาวจั๊วเลย หมึกแท้นะหมึกสด
ที่ได้กอง
น้ำแรง
สาหร่ายสไปโรซิ
โอ้ยเรียบร้อยจ้า
ได้ป่ะได้ป่ะ
มาแล้วครับโอ้ยหลุด
โอ้
โอ้ มันอุ้ย
เล่นขนาดนั้น เอ๋เปล่าเอ๋เปล่า
ไม่คิดเองเลยลูกนี้ของแท้แน่นอนหนวดขาดกระจุย หนวดขาดนั่นไงหนวดขาดจริงๆตัวมันเริ่มเลย นะ
ปั่นแรงก็ดิ
โอ้โหตัวใหญ่มากเพื่อน หนวดนี่หนวด
รู้เลยตัวใหญ่
ก็ดึงไม่ขึ้นอ่ะนี่ หนวดขาดเลย ผมเปิดแข็งไปด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย น่าจะเป็นหมึกกระสือยักษ์
ขาดแล้วไม่เอาแล้ว หมดขาดแล้วอ่ะ
หนวดขาดมันไม่เอาแล้วเมื่อกี้เนี้ย ไม่หรอกมันดึงผมแรงโพด จริงๆผมว่าจะเอาคันเล็กมาแล้วนะมาตีทริปรันสนุกสนุกอย่างนั้นอย่างของน้าทองอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหหินบ้า
หมึกกระปองหรือเปล่าตอนเนี้ยใช่ไหม
หมึกขมหรือเปล่านะ
เนี่ยได้
ใช่ดูหนวดด้วยนะ ถ้าหนวดขาดแล้วผมขอนะครับเพราะว่าไม่ได้นะครับ
ถนนขาดใช่
นั่นใช่เลยเนี่ยหนวดขาด
หนวดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไอตัวนี้แหละ น้าทองเอามา
หนวดไม่ขาด
โอ้โห ขาดเปล่า
ไม่ขาดไม่ขาดครบ เนี่ยครบตัวเนี้ยครบ
โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหสุดยอด นะกลับก่อนก็ได้เดี๋ยวเที่ยงผมอยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมก็จะตามไป
ได้ครับ
ผมจะขับกลับบ้านเลยนะน้าหมีก็ดูแลรถผมให้หน่อยนี่ใกล้ๆเองครับนั่นนะบ้านผม <laughs> ถ้ารู้เขานี้ไปก็ถึงแล้ว
ที่ไหนอะ
บางละมุงนี่แหละ นะข้างหลังนี่เกาะอะไรนะครับ
ไหนครับ
เนี่ย
อันนั้นเกาะจวงครับ
นี่เกาะจวงนะเพื่อนๆนี่เกาะจวงโอ้โห
เกาะจานนู่น
ออกมาไกลนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็ตกหมึกกันอยู่แถวนี้ก่อนนะรอพี่ๆเพื่อนๆก่อน อุ้ยบอกแล้วตรงนี้ต้องมีตัวนะโอ้โห โอ้ยนะออฟ ไซส์2 โลครับ โอ้ยนะออฟโชว์หน่อย นี่ โอ้โหตายห่าแล้วกู นี่มีเราคนเดียวที่แห้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว นู่นอีกตัวโอ้โหตอนนี้น้องออฟก็จัดอีกแล้วครับโอ้โหไซส์นี้ หวานเจี๊ยบ มาแล้วโอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้เก๋า ไอ้เก๋าแสดงว่าตรงนี้มีเก๋านะ โอ้ยโอ้ยมีไซส์หน่อยนะ ซาบิกิครับ ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับ กำลังจะขึ้นฝั่งกันแล้ว นี่นะครับกำลังจะขึ้นฝั่งกันแล้ว กลับแล้วนะครับ กลับแล้วครับนี่ เรือผู้ช่วยชีวิตผมนะออฟนี่สุดหล่อของเรา <laughs> วันนี้ครับสนุกมากเลย นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ